มารับท่านทุกๆ5 ถึง 10 นาทีนะคะขึ้นได้ทุกขบวนค่ะกรุณาอย่าทำบัตรหายนะคะแล้วก็เธอเก็บบัตรเก็บตั๋วไว้เปลี่ยนขบวนค่ะและยืนรอรถใกล้จุดจอดนะคะ
เขาบอกว่าที่นี่มี5 ตัว 5 มันจะทำไมสวัสดีครับพบกับ อะตอมมี่แอนด์โอโซนกี้อีกแล้ว
มาเที่ยวสวนสัตว์แบบฝนตก
อากาศแจ่มใสฝนตกค่ะ จุดจบตรงนี้พบกับโซนกี้เลย วันนี้ฝนตก
ค่ะความที่ได้หน้าการติดตามนะคะที่เป็นความชมอารามและความสามารถของสัตว์แสนรู้ค่ะวันนี้จะลอง
อะไรอะลูกหมอเต่า
คือตัวอะไรเนี่ยเปียกได้แต่หัวห้ามเปียกนะ
ไปเด็ก
แม่
เด็ก
ยางเต็มเขาเลย
ๆนี่ของแม่
ๆอ๋อตรงนี้เขามีหลังคาอยู่ โอเค
บีไม่ต้องถอดมีหลังคาก็ไม่ต้องถอดเออถอดก็ได้ค่ะพอฝนตก แม่ของแม่เนี่ยโอ้โห
เป็นการเที่ยวสวนสัตว์ ไม่ร้อนครับไม่ร้อนครับฝนตกครับ สบายเลย ไว้ตัวเนี่ย
เปียก
ว่าไปดูเต่าดีกว่า วันนี้เรามากันที่สวนสัตว์นครราชสีมา ครับในวันที่ฝนตก
เต่าค่ะเฮ้ยเต่าหัวทำไมเป็นอย่างนั้นเต่าหักตีน
ไหนอ่ะเฮ้ย เฮ้ยสามตัว สามตัว
อืม
นั่นไงตัวนึงมันดำน้ำตัวนึงมันว่าย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยสามตัวหรือเปล่า
อืม นี่คือเต่าเหลืองนะครับ
ฮะ
อืม
ทำไมอ่ะ
พี่หงายท้องแล้ว แล้วพี่จะลุกไงอ่ะ
แม่ของมีตัวเต่านั้น
โน่นสองตัว
เต่าอันนี้อะไรป๊าป๊า อาบาก้าเหรอตัวเล็ก
หงายท้อง
คือผมไม่ทำแบบนี้นะคะนะคะจะติดไฟ อู้หนุนไฟ
ไหนเฮ่สู้คอตะ
ชิคาต้า
ตัว
สู้คอตะ
เนี่ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มจริงๆ
ไม่มีค่ะ
ไม่เป็นไร
สำหรับในวันที่มาวันนี้นะครับ
ไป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 
ดูสิครับบรรยากาศหลังจากฝนตกเมื่อตะกี้นี่ฝนตกหนักมาก ครับในวันที่มาเที่ยวสวนสัตว์ ก็ได้บรรยากาศแปลกๆไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือ สัตว์หลบฝนครับ <laughs> ก็แปลกๆดีนะครับมองไปแต่ละตู้นี่คือสัตว์มันก็กลัวฝนเหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่เรากลัว ครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นสัตว์นะครับก็เดินตั้งแต่เดินมาเนี่ยเห็นน้อยมาก ครับถือว่าบรรยากาศนี่ เย็นสบายจริงๆครับ ไปดูกันต่อเลยนะครับ โอเค
ไปไหนกันมาแล้วบ้างคะ ไปดูมาย่างอนาคอนด้า
ไปดู
ไปดูค่ะพี่ตอมไปถือพี่ไปดูดิ
ยังไม่ได้ไปดูค่ะเพราะเขาปิด
อันนี้พาลูกไปดูดิ
ไปดูเฮียดำมา
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
นี้แหละแล้วพ่อใส่หมวกมาก็อยู่
ไปแล้วจะไปดูอนาคอนด้ากันแล้วครับ นี่อะไร
อีกัวน่า
มันคืออะไร
อีกัวน่าหัวแรด
มันคืออะไร โอ้อีกัวน่าหัวแรดไปต่อไป
นี่ไงเฮียดำ
อืม โอ้ตัวใหญ่มากเลย
เนี่ยเฮียดำ
อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นน่ะนั่นน่ะ
เนี่ยเฮียดำโอ้มีตั้งหลายตัวตรงนี้สองตัวนอนอยู่
เห็นไหม ไหนพ่อไม่เห็นโอ้ยนี่ไง โอเคไปต่อ
ไปดูนะเฮีย
ได้
ในวันที่มาเที่ยวนะครับวันนี้พอดี ไม่ร้อนเลยนะครับเพราะว่าฝนโปรยปลายลงมานะครับ เด็กๆก็ต้องใส่ร่มป้องกันไว้ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะไม่สบายได้นะครับ อันนี้เรากำลังจะพาไปดูอนาคอนดา
น้องใส่หมวกใส่ไปเลยค่ะอ่ะ
อนาคอนดา
ป๊าป๊าฝากถือนะ
อันนี้กำลังไปครับ ไปดูอนาคอนดา สวนสัตว์นครราชสีมานะครับ ดูสิมันจะมีอนาคอนดาหรือเปล่า วันนี้จะได้เห็นมันหรือเปล่าครับ
หัวน้อยมากเลยตัวเยอะเลย
โอ
น้องระวังคนอ้ยู่ใกล้เพราะน้องมีนี่
ตัวใหญ่มาก
นี่ไง
นี่ไงตัวเบ้อเร่อเลย
อันนี้ลูกมันนะเนี่ย ที่เราดูเมื่อกี้อ่ะบี
โอ้
ที่เราดูเมื่อกี้อ่ะบี อนาคอนดานี่คือของจริงเมื่อกี้เราดูในหนัง
โอ้ตัวใหญ่มาก
ดูดิแล้วเขาโผล่แค่จมูกขึ้นมานิดเดียว
ตัวใหญ่มากครับไหนขอดูตัวข้างในนั่นหน่อย
นี่คือของจริงนะไม่ใช่
โอ้ มีทั้งตัวหนึ่ง
นู่น
น่าจะเป็นพ่อแม่ลูก
พ่อแม่เขาอยู่ข้างในเห็นไหมดู
ใหญ่มาก
โอ้โหใหญ่กว่าขาป๊าป๊าอีกอะ
งูอนาคอนดาเขียว
มีนะ
ครับตัวเขาใหญ่มาก
พ่อกับแม่ตัวใหญ่กว่า อันนี้พ่อแม่
ใหญ่มาก
น่าจะลูกพ่อแม่ต้อง
นี่มีลูกอยู่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็นี่น่าจะเป็นพ่อหรือแม่ไม่รู้ตัวเบลอเลย
อันนี้อาจจะเป็นพ่อกับแม่ก็ได้
พี่เบิ้มครับตัวเบลอเลย จระเข้ อย่างที่บอกนะครับในวันที่ผมมาวันนี้ ก็คือในวันที่ฝนตก นะครับดูสิครับพวกลิง ต่างๆเนี่ยมันแอบหมดแล้วครับเพราะมันก็กลัวฝนเหมือนกัน ครับโดยส่วนใหญ่แล้ว ไม่ค่อยเห็นสัตว์นะครับ เพราะมันแอบหมดแล้ว ครับตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังจะเดินไปที่กรงชะนี ไปดูว่าชะนีมันจะหลบฝนหรือเปล่านะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ แน่นอนครับ
และแล้วเราก็เห็นสัตว์แล้วครับเห็นไหมครับตัวสีดำๆนั่นเป็นชะนีนะครับ มันออกมาตากฝน มันก็ยังมีชะนีที่ชอบน้ำฝนอยู่นะครับ
เฮ้ยลูกมันน่ารัก
เออนั่นน่ะดิ
กลัวด้วย
โอ้ตัวนี้ท้องเหรอ ไหนลูกอ๋อ ตัวน้อย
ไหนที่เราตัว
ขอไก่ขอไข่ขอพี่นะ ขอคน ขอละกัน
น่ารักมันตัวเบบีเหมือนเรื่องอันนั้นเลยที่เราดู แต่หางเขายาว ลิงกระโลกรักเนี่ย กระโลกแต่ตัวเล็ก
นี่ไงนี่มีอีกตัวหนึ่ง
เอ๊ะนี่อะไรอ่ะ นี่ที่เราอ่านที่โลก พญากระรอกดำ ไหนอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ เออ
โอ้กำลังหลับอยู่เลยนะ หลับปุ๋ยเลย
ไหนต้องเสียงสองเลย
เอาน่ารักน่ารัก เออแค่พอแล้วมัน
ขอกระดาษ
ไม่มีหูตามไม่มี ควายนี่ คุณออกทางนี้ ไปดูตุ๊กแกตัวนั้น
เราเข้ามาอยู่ในกรงเขาดิ
อย่าไปใกล้เขามากเขาจะตกใจดูเขาอยู่ห่างๆพอแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เราเข้ามาอยู่ในกรง
เราก็อยู่ในกรงเขาแล้วลูก อู้ลูกสวยเลย
มีไก่เงียงด้วยครับ ไก่งงเฮ้ยไม่ใช่ไก่เงงเฮ้ยไม่ใช่ไก่งวงเฮ้ยไม่ใช่
ถูกแล้ว
อ๋อ ดู
ด้วยความอยากรู้แต่ก็กลัว
กลัว พี่จอมดูข้างหลังก็มีลูกด้วยเนี่ย
อุ้ยน่ารัก
อย่าไปใกล้เขาจิกเอานะ
บีเขาเป็นแม่เขาอาจจะ
ตอนนี้ผมเข้ามาดูข้างในนะครับในส่วนของจัดแสดงนะครับเป็นสัตว์ตอนกลางคืน นะครับก็จะเป็นพวกแมวพวกอะไรที่มันตัวเล็กๆครับแต่ก็สวยงามนะครับเพราะว่าข้างนอก ฝนตกครับผมในวันที่ฝนตกครับ นี่นะครับก็เลยมาเดินมาดูข้างในชุ่มชื้นนะครับสัตว์บางตัวก็ โอ๊ย มองหน้าอย่ามีเรื่องเลยน้อง ดูนะครับ มองตามเราด้วยนะครับอันนี้เสือปลาครับเสือปลาตัวเล็กๆสามารถพบเห็นได้ง่าย นะครับตามภูเขาทั่วๆไปนะครับมีเยอะอยู่ครับ ครับสัตว์บางชนิดเนี่ยไม่ออกมาแล้วนะครับก็คือเหมือนมันรู้ครับว่าฝนตก ครับเขาก็รู้ว่าฝนตกเขาก็ไม่ออกมานะครับก็เหมือนเราครับถ้าฝนตกแล้วเฉอะแฉะแล้วก็ไม่อยากออกไปไหนละ สัตว์มันก็เหมือนกันนะครับก็น่าจะนอนสบายแล้วครับตอนนี้ครับผมเดินดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
เขาก็หลบแม่ก็มอง คิวก็เบื่อไม่อยากให้ใครเห็นเขาหลบ
ตอนนี้ฝนก็เริ่มเบาลงแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอนั่งรถไฟ เที่ยวเอาดีกว่านะครับ
เก้งธรรมดาค่ะ
เพราะว่า
อู้น่ะนก
ถัดจากเก้งเผือกค่ะเป็นที่อยู่ของแกะเบอร์ลีหรือแกะภูเขาค่ะ
เฉอะแฉะครับวันนี้ฝนตกก็เป็นธรรมดานะครับ ในช่วงของ
ลักษณะคล้ายกันกับแพะนะคะมีกลีบเท้าคู่หน้าแข็งแรงค่ะและยังสามารถปีนป่ายหน้าผาได้เก่งค่ะ
หน้าฝนนะครับสัตว์มันก็ไม่ค่อยออกมาหรอกครับ
เดี๋ยวว่าเราก็พยายามไปหนีกันอยู่นะ
ร้อนค่ะ
เราดูตั้งสาม
และยังมีงาทั้งเพศผู้และเพศเมียค่ะ
ตอนนั้นมีเป็น5 ตัว
ส่วนทางด้านขวามือค่ะ เป็นที่อยู่ของฮิปโปโปเตมัสตัวกินมดและหนูยักษ์คาปิบาร่านะคะ แต่ต้องขออภัยด้วยนะคะรถเราไม่ได้พาไปทางนั้นค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือค่ะ เป็นทางเข้าส่วนจัดแสดงนกกระเรียน จุดนี้ค่ะเป็นจุดจอดจุดที่ 6 ค่ะ สนใจลงชมไหมคะ
ไม่ค่ะ
นู่นนู่นนู่นเขาไม่ไปอ๋อเขายังไม่ไป โซนนั่งลง
ดูนี่ไงนี่ไงยีราฟ
ยีราฟเป็นสัตว์ตรงกลุ่มนะคะอาศัยอยู่ร่วมกันกับนกกระจอกเทศและม้าลายค่ะ ยีราฟค่ะมีกระดูกคอ7ชิ้นเท่ากันกับมนุษย์นะคะ แต่ละชิ้นค่ะมีขนาดที่ไม่เท่ากัน เห็นยีราฟตัวใหญ่ๆคอยาวๆแบบนี้ค่ะ ยีราฟเป็นสัตว์ที่ไม่มีกล่องเสียงนะคะ ดังนั้นยีราฟจึงส่งเสียงร้องไม่ได้ค่ะ
อืม
อ้าวแล้วไอ้ม้าลาย
อะไรได้
ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะชื่อโคซี่ค่ะ อายุ 21 ปีค่ะ
อืม
ติดกันค่ะเป็นที่อยู่ของน้องแซนดี้และน้องแซมวัยเพียง6
โอ้นี่มีสอง
ขวบเท่านั้นค่ะ
มีน้องแสนดีกับน้องแสนรัก
เล็บเท้าค่ะหนังหนาสายตาสั้นนะคะ ประสาทหูจมูกดีค่ะ
ดูสิครับขนาดเสือยังเข้าไปอยู่ในกรงแล้วครับนู่นนะครับเห็นไกลๆนู่นนะครับ
เวลาเขาตกใจเขาสามารถวิ่งได้เร็ว 40-60 กิโลเมตรต่อ 1ชั่วโมง
อย่างที่บอกครับมันก็เปียกฝนมันก็โอ้สิงโตครับไม่ใช่เสือครับโทษที
มันจะได้กินไงก็เมื่อก่อนปีนตรงนี้
ติดกันจะเป็นลามาค่ะยืนอยู่ด้านในเลยนะคะ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้เขาสามารถบรรทุกของได้ถึง100กิโลกรัมเลยค่ะเดินได้30กิโลเมตรต่อวันนะคะ
มาถึงตรงนี้แล้วเราก็ต้องขอลาไปก่อน
สำหรับวันนี้ที่ไปเที่ยวกับเพจ อะตอมมี่ and โอโซนกี้ นะครับก็สนุกมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับปริญญาพาลุยและก็ อะตอมมี่ and โอโซนกี้ ด้วยนะครับขอบคุณครับ